รีวิวแบบไม่อวยโดยพี่ เอ็ม ยูสไมล์คาร์วันนี้นำเสนอ MG3 สีดำซันรูฟคันนี้มีอะไรดี รถที่มารีวิววันนี้เป็นรุ่นท็อปหลังคาซันรูฟจากโรงงานมี control เครื่องเสียงที่พวงมาลัย มีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติที่พวงมาลัยค้นหารถได้จากมือถือสั่งการล็อกรถปลดล็อกได้จากมือถือ เราเรียกว่ารุ่น V Sunroof i Smart ฮัลโหล MG
Hello.
ลดลมแอร์
ลดความแรงลมแล้วครับ
ลดอีก
ลดความแรงลมใช่ไหมครับ
ใช่
ลดความแรงลมแล้วครับ
ปิดแอร์
ปิดระบบปรับอากาศแล้วครับ
ปิดพัดลม
ปิดพัดลมแล้วครับ
เปิดแอร์
เปิดระบบปรับอากาศแล้วครับ
เพิ่มอุณหภูมิ
เพิ่มระดับความเย็นแล้วครับ
เพิ่มลมแอร์
เพิ่มความแรงลมแล้วครับ
ทางที่อาจไม่คุ้นเคย และหากประสบปัญหา
อย่างที่เห็นกันไปแล้วนะครับ ออปชันรถรุ่นนี้ค่อนข้างดี แล้วก็ดีไซน์ดูสปอร์ตบึกบึนดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟท้ายเป็นทรงยาวนะครับ ก็ดูโดดเด่นดี มีเซ็นเซอร์ถอยให้ 3 จุด มีกล้องช่วยมองในขณะที่เราถอยหลังให้ด้วยนะครับ แล้วก็ภายนอกลูกค้าแต่งสเกิร์ตสปอยเลอร์มาแล้วนะครับ เจ้าของเดิมแต่งมาให้แล้วก็สวยจบครบดี พอเข้ามาภายในเนี่ยกระจกมองข้างเนี่ยก็ปรับไฟฟ้าแบบง่ายๆ ก็คือใช้ปุ่มเดียวเบ็ดเสร็จเลย เลือกซ้ายหรือเลือกขวาแล้วก็เขี่ยขึ้นลงซ้ายขวากันเอาเองนะครับ กระจกเป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ จุดที่โดดเด่นของ MG ก็คือเนี่ยหลังคามีซันรูฟด้วย คือถ้าวันไหนอากาศดีๆก็เปิดรับลมได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอากาศไม่ดีก็ปิดได้ สามารถปิดบังแดดก็ได้นะครับ ก็มี กระจกแล้วก็มีบังแดดให้อีกชั้นหนึ่ง ส่วนเรื่องของพวงมาลัยสามารถ control เครื่องเสียงได้ที่ด้านซ้ายนะครับ ด้านขวาควบคุมความเร็วอัตโนมัติได้ สั่งการด้วยเสียงได้กับหน้าจอ multifunction ในรถ มีไมค์ในตัวเลยนะครับ ที่บนเพดานตรงนี้ไม่ต้องไปติดไมค์เสริม แล้วก็รุ่นนี้เป็น iSmart รุ่นท็อปด้วย สามารถไปลงโปรแกรมกับศูนย์ MG นะครับ แล้วก็กดค้นหารถได้ว่ารถฉันอยู่ที่ไหน มีการแจ้งเตือนว่าใครสตาร์ทรถเราอยู่ที่ไหนเวลากี่โมง สามารถสั่งการล็อกรถปลดล็อกได้จากมือถือเผื่อว่าเราเป็นคนขี้ลืมเนาะ เอ้ยล็อกรถยังวะ อ่ะ เปิดมือถือเข้า iSmart กดล็อกรถได้เลยนะครับ ก็เป็นรถที่ออปชันค่อนข้างดีนะครับ นอกเหนือจากเรื่องออปชันดีเนี่ย ถ้าความรู้สึกผมนะ ที่เคยได้ใช้รุ่นนี้บ่อยๆ ในการเดินทางไกล เป็นรถที่ขับขี่ดีช่วงล่างดีมากๆนะครับ ใครที่ชอบขับรถไวๆเนี่ย ช่วงล่างรถรุ่นนี้ก็จะช่วยให้คุณปลอดภัยมากขึ้น การเกาะถนนแบบดีมากนะครับ โครงสร้างเหล็กแข็งแรง ความรู้สึกของเวลาขับเนี่ยก็ได้ความกระชับ ความฉับไว การเกาะถนนที่ดี คือหนักนิดๆนะครับ ไม่เบาหวงเหวงนะครับ เพราะฉะนั้นใช้ความเร็วได้ตามสบายเลย นี่คือข้อดีของเขา ภายในก็ไม่ถือว่าแคบนะครับ ผมสูง 173 เข้ามานั่งแล้วก็ยังเหลืออีก 1 ฝ่ามือจนถึงเพดานนะครับสำหรับข้อเสียรถรุ่นนี้เอาในความคิดผมนะครับ คนไทยเนี่ยถนัดกับรถญี่ปุ่น ซึ่งไฟเลี้ยวมันจะอยู่ขวา แต่สำหรับ MG เนี่ยไฟเลี้ยวมันจะอยู่ด้านซ้าย แล้วเวลาเปิดฝากระโปรงหน้า เราก็ถนัดว่าเปิดจากคนขับด้านขวา แต่รุ่นนี้ฝากระโปรงหน้าเปิดด้านซ้าย แล้วปกติไฟฉุกเฉินเวลาเราจะจอดรถแล้วเปิดไฟฉุกเฉินแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกอะไรเงี้ย มันจะอยู่ด้านหน้าคอนโซลบนวิทยุส่วนมากนะครับ แต่รุ่นนี้อยู่หน้าคันเกียร์ด้านล่างนะครับ อันเนี้ยอาจจะต้องปรับตัวเข้าหารถสักนิดหนึ่งเพราะมันผลิตมาเป็นแบบนี้แล้ว มันแก้อะไรไม่ได้แล้วนะครับ ถ้าคิดว่าเรารับข้อดีเขาได้แล้วข้อเสียเขาเราปรับตัวได้ก็ถือว่าโอเค รถคันนี้ที่รีวิวอยู่ก็เป็นรถปี 2020 นะครับ วิ่งมา 45,000 กิโลเมตรเท่านั้นเอง อันนี้เลขไมล์แท้แน่นอน ข้อดีของ MG คืออะไรรู้ไหมครับ รถเขาเนี่ยจะรับประกัน 4 ปี 120,000 กิโลเมตร ฉะนั้นรถคันนี้เหลือรับประกันป้ายแดงนะครับ จากศูนย์ MG อ่ะอยู่อีกประมาณ 1 ปี 6 เดือน เลขไมล์ก็อีกประมาณ 75,000 กิโลครับถึงจะครบระยะรับประกันเขาคือได้ปีใหม่ได้ warranty ป้ายแดงยังอยู่นะครับอันนี้คือข้อดีของเขาแล้วก็ราคาตกใช่ราคาตกครับเขาไม่ใช่ Toyota Honda แบรนด์เขาราคาตกอยู่แล้ว ออกห้างเนี่ย600,000 ต้นๆแต่ตอนนี้ขายแค่ 399,000 เองลองคิดดูนะถ้าสมมติว่าเราไปออกป้ายแดงมาเมื่อ2ปีที่แล้วตอนนั้น 600,000 นิดๆแล้วใช้ได้2ปีราคาเราเหลือ 300,000 กว่าบาทคิดดูว่าเราคิดว่าราคามันตกปะล่ะ แต่ การที่มันราคาตกนี่แหละมันทำให้คนที่จะซื้อรถมือสองอ่ะได้กำไรคือซื้อแค่ 300,000 กว่าบาทเองแล้วยังมีรับประกันป้ายแดงเหลือตั้งปีครึ่งนะ อันนี้น่าคิดนะถ้าพูดถึงอัตราการกินน้ำมันของรถรุ่นนี้นะที่ผมเคยทดสอบวิ่งทางไกลมานะครับก็อยู่ประมาณ15กิโลเมตรต่อลิตรเนาะแต่ในเมืองก็น่าจะได้ประมาณสัก10โดยประมาณนี้นะครับแต่ว่าวิ่งทางไกลไม่ต้องจี้ตูดคันหน้ามากนะครับก็ขับเรื่อยๆสบายๆก็15โลลิตรสามารถทำได้ปัญหาที่เจอบ่อยมากสำหรับคนที่ไม่ค่อยรู้จักแบรนด์นี้นะครับเขาก็จะบอกว่า MG3 ขับแล้วเกียร์มันมีปัญหามันกระตึกกระตักมันกระตุกอะไรแบบนี้นะครับต้องบอกอย่างนี้ครับถ้าพูดถึงโฉมแรกที่เป็นเกียร์ Selematic ใช่ความรู้สึกมันจะเป็นแบบนั้นจริงๆเพราะเกียร์ Selematic เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเกียร์ธรรมดาแบบคลัตช์อัตโนมัติหมายความว่าความรู้สึกเราจะเหมือนการขับรถเกียร์ธรรมดา มันจะไม่เหมือนกับการขับรถเกียร์ออโต้แต่พอเราคิดว่าเราไม่ต้องเหยียบคลัตช์กลายเป็นว่าเราคิดว่าเราขับเกียร์ออโต้ เราก็จะรู้สึกว่าทำไมมันกระตึกกระตักเอาไปลองขับกระบะเกียร์ธรรมดาดูนะครับเวลาเหยียบคลัตช์สับเกียร์เนี่ยมันรู้สึกวึบวับวึบวับตึกตักตึกตักหรือเปล่า ถ้าคุณคิดว่าคันนี้จะเป็นแบบนั้นไม่ใช่ครับคันนี้ครับเป็นโฉม minor change แล้วมันเปลี่ยนเป็นระบบเกียร์ออโต้แบบเฟืองเกียร์ 100% แล้วซึ่งมันก็จะเปลี่ยนเกียร์เหมือนเกียร์ออโต้ทั่วๆไปไม่ได้มีปัญหาเลยเหมือนรถเกียร์ออโต้ทั่วๆไปเขาขับกันยังไงเป็นแบบนั้นเลยคุณไม่ต้องไปปรับตัวเข้ากับเกียร์แล้วโฉมเก่าก็ไม่ได้มีปัญหานะแต่เราต้องเข้าใจระบบเกียร์โฉมเก่าแต่โฉมเนี่ยเหมือนเกียร์ออโต้ทั่วๆไปเลยฉะนั้นไม่ต้องกังวลใจถ้ามีใครพูดว่าเฮ้ยเกียร์มันกระตึกกระตักหรือเปล่าเกียร์มันมีปัญหาหรือเปล่าโฉมนี้ปรับแล้วครับเหมือนออโต้ทั่วไปเลยไม่เป็น คิดวิเคราะห์แยกแยะกันดูแล้วกันนะครับว่าระหว่างข้อดีกับข้อเสียอันไหนที่เรารู้สึกว่ารับได้หรือรับไม่ได้นะครับข้อเสียผมบอกแล้ว 1 ไม่ใช่ยี่ห้อตลาดยอดนิยมไม่ใช่ Toyota Honda นะครับมันเป็น แบรนด์รองๆมันเป็นแบรนด์นอกสายตามันไม่ได้แบบว่า popular ขนาดนั้นนะครับแล้วก็ เรื่องของการจัดวางอย่างเช่นไฟเลี้ยวอยู่ซ้ายที่เปิดฝากระโปรงหน้าอยู่ซ้ายไฟฉุกเฉินอยู่หน้าคันเกียร์อย่างเงี้ยอันเนี้ยเป็นเรื่องที่เราต้องปรับตัวถูกไหมครับแต่ถ้าคุณรับได้คุณก็เอามาแลกกับข้อดีของเขาก็คือราคามันตกใช่ป้ายแดง 600,000 ต้นๆแต่ตอนนี้ราคาแค่ 300,000 กว่าบาทเองได้รถปีใหม่ปี 2020ได้รถใช้งานน้อยไม่ 40,000 กว่าโลเองได้รถที่ยังมีรับประกันป้ายแดงอยู่เหลืออีกปีครึ่งแล้วเลขไมล์เหลืออีก 75,000 มีที่ไหนครับว่าราคา 300,000 กว่าบาทแล้วยังมีรับประกันอยู่นอกเหนือจากนั้นออปชั่นโคตรครบหน้าจอมัลติมีเดียดูหนังฟังเพลงระบบ iSmart สั่งการจากมือถือสั่งการด้วยเสียง Voice Command สั่งมันได้เปิดแอร์ปิดแอร์นู่นนี่นั่นมีหลังคาซันรูฟมีกล้องช่วยมองในขณะถอยมีเซ็นเซอร์ถอยให้3จุด control เครื่องเสียงได้ที่พวงมาลัย ระบบ Cruise Control ควบคุมความเร็วอัตโนมัติไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ไฟท้ายเป็น LED tube เบาะหลังพับได้จะจุของก็ได้หรือจะนั่งกันเต็ม5ที่นั่งก็ได้ช่วงล่างดีสมรรถนะดีอัตราเร่งดีโครงสร้างแข็งแรงเอ้าลองชั่งใจกันดูว่าชอบไม่ชอบถ้าชอบก็ทักมาคุยกันครับ แต่ถ้าไม่ชอบ ไว้ดูคันอื่นโอเคปะไปละบ๊ายบาย